สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่นี่มืออาชีพครับ รายการที่จะช่วยให้คุณพบเจอกับมืออาชีพตัวจริง ได้ในทุกๆสาขาอาชีพที่คุณต้องการ ต้องบอกอาชีพนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ เป็นเหมือนอาชีพที่หล่อเลี้ยงธุรกิจทั้งระบบในประเทศไทย และการเชื่อมต่อระหว่างประเทศด้วยกัน นั่นคืออาชีพโลจิสติกนั่นเอง ธุรกิจเองอุตสาหกรรมเองก็พึ่งพาอาชีพนี้เช่นเดียวกัน ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ที่ทั่วโลกได้รับผลกระทบประเทศไทยของเราการขับเคลื่อนธุรกิจก็ต้องพึ่งพาด้านโลจิสติกเป็นหลักนั่นเอง คนที่อยู่ในอาชีพนี้เขาต้องทำอย่างไรกันบ้างครับ
อาชีพโลจิสติกคือหนึ่งในการให้บริการ เป็นการเคลื่อนย้ายสินค้า เป็นการเคลื่อนย้ายคน เป็นการเคลื่อนย้ายข้อมูล ทำให้สินค้าหรือคนเหล่านั้นข้อมูลเหล่านั้นไปถึงที่จุดหมายปลายทาง งานในอาชีพโลจิสติกเนี่ยมันมีหลายสาขาด้วยกัน ต้องมีบุคลากรที่มาเกี่ยวข้องในแต่ละสาขาเยอะแยะเลยโลจิสติกในประเทศไทยเองเนี่ยมีบุคลากรเป็นแสนๆคน เพราะฉะนั้นบุคลากรเหล่านี้สามารถที่จะทำให้ตัวเองมีสมรรถนะขึ้นมา ผลิตงานออกมา ผลิตการให้บริการออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ใบรับรองของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเป็นสิ่งสำคัญ เชื่อว่าคุณคือมืออาชีพตัวจริง
หลังจากได้ผ่านมาตรฐานการรับรองจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ ถือว่ามีประโยชน์มากเลยค่ะ สามารถเอามาใช้กับงานเราได้จริง หัวหน้าเชื่อใจเรา กล้าให้งานใหม่ๆเราทำ
ครับอุตสาหกรรมโลจิสติกส์เนี่ยนะครับถือว่าเป็นอุตสาหกรรมยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพได้จัดทำมาตรฐานอาชีพและคุณวุฒิวิชาชีพในสาขาโลจิสติกส์เพื่อเป็นมาตรฐานให้คนหรือกำลังคนของประเทศไทยนั้นได้มาฝึกฝนนะครับแล้วก็ได้มาพัฒนาตนเองให้สามารถดำเนินการได้อย่างมีมาตรฐานต่อไป
และนี่คือมาตรฐานของอาชีพโลจิสติกนะครับที่ทางสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเขาได้มีการรับรองเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ และพบกับรายการที่นี่มืออาชีพได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ